อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับพวกผมนาย Feeling Rock กันเหมือนเดิมนะฮะเรามากันในเกม Dead Rising Part สาม part ที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอตอบคอมเมนต์อ่าน้องคนหนึ่งก่อนนะว่า มีคนหนึงมาถามว่าพี่ทำไมของพี่ไม่เหมือนพี่เบริเฟอร์เลยล่ะครับ ผมก็จะตอบตรงนี้เลยฮะว่า ของผมกับของพี่เบนเนี่ยคือเล่นไม่เหมือนกัน ของพี่เบนเนี่ยเขาจะเล่นแนวเอาเนื้อหาสาระนะก็คือ อ่าเล่นเนื้อเรื่องนะส่วนส่วนของผมเนี่ยจะเล่นแนวเนื้อเรื่องนิดหน่อยแล้วก็อ่าจะเรียกว่าไงเดีย เนื้อเรื่องแล้วก็จะเน้นเป็นพวกภารกิจย่อยที่ว่าเป็นภารกิจย่อยขนาดใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วว่าเอ๊ะทำไม ของพี่เต้ยมีอย่างนี้แต่ทำไมของพี่เบย์ไม่มีนะเพราะว่าพี่เบย์เขาจะเล่นภารกิจใหญ่ๆนะส่วนผมก็แค่ภารกิจ อ่าใหญ่ด้วยแล้วก็ปนภารกิจเสริมด้วยถ้าใครดูผมก็อาจจะได้ดูอ่าพวกภารกิจเล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะอย่างอย่างภารกิจสีแดงเนี่ยที่ผมจะขึ้นไปทำนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเริ่มภารกิจสีแดงนี่ก่อนเลยมันเข้าไงวะ มันเข้าไปทำไงวะ ดูก่อนฮะเราจะขึ้นไปทำภารกิจสีแดงนี้ยังไง นะต้องขึ้นบันไดนี้แน่นอน นะส่วนภารกิจหลักจริงก็สีเหลืองอยู่ใกล้ๆแค่นี้ต่อจาก part ที่แล้วนะแต่ผมยังเลือกที่จะไม่ทำผมเลือกที่จะมาทำภารกิจเสริมทำให้สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูมา อ่ารับชมกันก่อนนะฮะอืมตามนั้นนะจ้าหวังว่าคงเข้าใจนะว่าทำไมผมกับของพี่เบสเหมือนกันส่วนของพี่เบสนี่เขาก็รู้สึกจะอ่าตอนที่ผมดูนี่จะแค่จบไปแล้วนะฮะส่วนผมก็ยังไม่จบยังนะ ลีลาอยู่ <laughs> ใครดูผมก็อาจจะได้ดูภารกิจเสริมอย่างนี้นะฮะต่างที่พี่เบสเขาไม่มีผมก็จะจัดการให้ อุ๊ย
That's what I'm talking about.
อะไรอ่ะ กำลังพูดถึงเกี่ยวกับพระเจ้า
God, you are incredible, Jerry.
โหกล้ามมันใหญ่เว้ย
Excuse me, Jerry.
เฮ้ย เอ็กซ์
It's not safe here.
เอ็กซ์ ใครอ่ะ
Hey, mister.
เฮ้ยมิสเตอร์ ผู้ชายเหรอ
What did you say?
เอ้านายพูดว่าไงนะ <laughs> อู้
I am no sir.
โอ้
I am Jerry with two eyes.
ฉันไม่ใช่ผู้ชาย
I'm about to take home my long-deserved Miss Gigantic California trophy.
<laughs> ไป เรียกว่าผู้ชายได้ไงเนี่ยเป็นตุ๊ดแน่เลย ฮะ โอ้
No one and nothing's getting in my way. Do you understand?
เป็นผู้หญิงใช่ไหมผู้หญิงเล่นกล้ามนี่หว่า
Listen, it's it's probably been canceled because there's there's a zombie outbreak out
ฟังนะมันไม่ใช่ ปัญหาเลยเออ
God, you're good looking.
พระเจ้า
You know that? You winner, you.
ฉันดูดี ไหม อืมนายน่าจะรู้นี่
there. You know,
อยู่ได้ ใช่นายชนะ
you really are <laughs> indeed gigantic.
อ่าชมเขาหน่อยฮะ
Not a sir, man.
ไม่ไม่ไม่ใช่เชื่อไม่ใช่เชื่อ
You are not
<laughs> เซอร์นี่คือคำเรียกของผู้ชายนะฮะ
Miss Gigantic California!
<laughs> บอกให้เรียกมันว่ามีดนะ เออเรียกผู้ชายหน่อยกูแค่นี้มึงก็หาเรื่องกูอะจัดไปเซอร์ไม่ได้ใช่ไหมอุ้ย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 แม่งปลาของใหญ่อุ้ยอุ้ยมาเจอค้อนทอกระดอกอุ้ยหน่อยเป็นไรแล้วเอออุ้ยอยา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  อะไรอะไรมึงมึงมึงมาเชเต้โอ้โหแม่ง เฮ้ยเอาแรงเว้ยเฮ้ยเอานี่ไปแดกเอาไปเลยมาเชเต้กูให้ทั้งรุ่นอุ้ยมางั้นเจอพลังไฟฟ้ากูหน่อยเป็นไรเอาไปแดกนี่อู้ ชิบหายแล้วยังยังยังไม่มีจิตสำนึกยังไม่มีจิตสำนึกยัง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 ฟูไม่ได้แดกกูหรอก ยังยังลบฟู อุ้ยอุ้ยสัตว์อุ้ยอุ้ยให้กูแดกก่อนขอกินก่อน มา ลุยกันต่อมึงต้องเจอค้อนระเบิดเว้ย อะไรอะไรไม่ได้แดกกูหรอกอู้ ถีบกูกระเด็นเลยมึงมาใหม่เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยสิไอ้ดิโกไอโก้โอ้ไอสัตว์เอาดูอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึง ดีมากดิโก้เออวุฒิสลินกูไปใช้ต้องให้เกิดประโยชน์สิฮะเอาละฮะตอนนี้นะโห บังเทิงหุ่นเหรอมานี่ต่อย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 นี่เนี่ยถีบด้วยเฮ้ยอีมิสเตอร์ใช่ไหมมิสซิใช่ไหมมิมิสเตอร์ไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเออเนี่ยไอ้โก้มึงช่วยกูมีประโยชน์หน่อยสิเฮ้ยยัง โอ้ยห่วงเท่ห่วงเท่เหรอเอาระเบิดค้อนระเบิดไปแดกอะไรเล่าวัดกันอุ้ยอุ้ยมึงวัดกันวัดวัดกัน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 ยังเดี๋ยวกูหนีก่อนอุ้ยอุ้ยหนีไม่ทัน หายใจแป๊บ เฮ้ยอะไรมาตีรับค้อนระเบิดกูอุ้ยยังยังเหลือแค่สามทีแล้วนะเว้ยค้อนกูอะเฮ้อ เฮ้อ นัดสุดท้ายเอาไปแดกทั้งลำเอาไปแดกทั้งลำอุ้ยยังยังฮะยังไม่จบยังยังไม่จบใช้ได้ทีนึงฮะเมื่อกี้มันนัดปลายังใช้ได้อยู่ฮะไปไหนเอานี่ไปแดกโอ้โห เย็ดเคตายนัดสุดท้ายเลย ถ้าตายโคตรสวยอะ ฮะเรียบร้อยฮะเซละอ๋อนี่คือถ้วยรางวัลของพวกมันถ้วยรางวัลของอีนี่ใช่ไหม you
Worthy. You are unique.
เราชนะแล้ว อืม
You deserve happiness.
นายคงมีความสุขที่นะเอ้าเฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยฆ่าตัวเองตายเลยเหรอเฮ้ยทำไมอ่ะแกแพ้แค่นี้ถึงยอมตายเลยเหรอ โอ้แข็งแกร่งกว่ากูแข็งแกร่งกว่า แหม นักเล่นกาจะมาสู้พี่ดิกกี้ของเราได้ นะ โอ้โหดูแต่งตัว รัดเฟียบเฟี้ยวฟ้าวกระดอเผ็ดอ่าไม่เกี่ยว อ่ะกินก่อนนะเพิ่มพลัง energy แล้วก่อน ศพเมื่อกี้ไปไหนละมีของอะไรให้เก็บไหม เอาไม่มีเหมือนอีมนุษย์ป้าคนนั้นเลย เออไม่เฟี้ยวเลยนะเนี่ยใน up skill มีอะไร up ป่ะดูก่อนนะโอ้มีทั้งสามอันเนี่ยยัดเข้ up เลยฮะ อ่าตอนนี้ที่อยากจะ up ก็อ่าเป็นช่องเก็บของนะฮะ อยากจะ up ให้เยอะกว่านี้อ่ะ พอละตอนหมดแล้วฮะ อ่า เฮ้ยเราลองนี้ไปเล่นไหม เฮ้ยมันจะแรงปะวะเฮ้ยน่าจะแรงว่ะแต่อาจจะช้านะฮะ ไม้เป็นไร ไม้เป็นไรเอาไม้เป็นไร ไปฮะไปภารกิจหลักของเราได้แล้วนู่นภารกิจเสริมยังมีอีกนะฮะเอางี้แล้วกัน สำหรับใครที่ดูผมนะผมก็จะจัดให้เป็นพิเศษนะฮะของผมก็จะมีภารกิจอ่าหลักแล้วก็ภารกิจรองคือภารกิจสีแดงนี้คือภารกิจย่อยที่ใครอาจจะยังไม่ค่อยได้ดูของพี่เบย์เดี๋ยวผมจะเก็บตามตูดให้พี่เบย์แล้วกันนะครับ <laughs> นะเออเก็บตามตูดพี่แกหน่อยพี่พี่เป็นพี่แกเป็นไอไอดอลไอจอนของเราเออเขาบอกให้เรียกเป็นว่าเป็นไอจอนนะ ไปฮะ วิ่งไปเลยภารกิจแค่ห้าสิบห้าเมตรเอง เราวิ่งเท้าเปล่าไปก็ได้อุ้ย อู้อู้อุ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไรระเบิดได้ไงโอ้โหเด็กแก๊งไอเด็กแก๊งเหรอเด็กแก๊งเหรอฮะเด็กแก๊งเหรอฮะเด็กแก๊งเหรอนัดเดียวจบจ้า มาเลยมานี่สิมานี่มานี่เอาค้อนกูไปแดกอุ้ยเอาอะไรอะไร เฮ้อเฮ้ออะไร นี่ยังไม่ให้แดกอุ้ยอุ้ยโทษเดียโก้เดียโก้เดือดร้อนไปด้วยเลย เป็นไงล่ะกูว่าแล้วที่มันระเบิดเพราะใครไอเด็กเวรพวกนี้นี่เองฮะเอาเข้าไปสิเอาเข้าไม่ได้อีก อุ้ยอุ้ย <laughs> มันด่ากูฟักเลยอะขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ไปไหนแล้วทางนี้เอ้ย ต้องไปทางนู้นนะเพราะว่า อ่าอ๋อใช่ต้องต้องเข้าฝั่งซ้ายนะต้องขึ้นไปฝั่งนี้ถูกแล้ว ยังยังมีแต่แก๊งอยู่นะฮะ อืมเดี๋ยวกูต้อนรับเอาให้เป็นหมันเลยมึงไม่ต้องทำเมียไม่ต้องหาเมีย มาได้ข่าวว่าฮอตเหรอมึงอะอ้าวผมหายไปเมื่อกี้มอฮอยังมีอยู่เลยเอานี่ไปแดกอะไรโลบอสโลบอส <laughs> มึงหลบไฟฟ้าได้ด้วยเหรอยี่เข้อ่าหมด เออนี่แน่จัดไปหนึ่งดอกนี่ หมดยังฮะ เดียโก้สนใจขึ้นมอเตอร์ไซค์พี่ไหม เดียโก้ขึ้นมาสิลูก เออเอายังยังต้องเข้าฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ได้ไหมอ่าเราลองดูฮะ ไป let's go อ๋อไปได้เว้ย ว้าวที่ไหนเนี่ย โอ้ ต้องลุยกับเด็กแก๊งพวกนี้ใช่ไหมจัดไป กูชอบเดียโก้ลุยเลยเพื่อนเพื่อนรักเอามาไปแดกเพื่อนรักหักกระเจียวโหดเฮ้ยกระเด็นขึ้นบนด้วยเอา ไม่โดนเอานี่ไปแดกแล้วกันอุ้ยโหนี้ก็จอดละอาวุธเบาๆอาวุธเบาๆฮะอาวุธเบาโอ้ยหลบหลบเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งให้กูแดกโมโลทอฟเอาไปแดกเอาไปแดก โดนจังๆก็ตายฮะ เดโก้ช่วยอะไรกูมั่งเนี่ยเฮ้ยเดโก้เรียบร้อยฮะเจ็ดเคอะไรเนี่ย กุญแจฮะ ตัวข้างบนจบไหม อ๋อผู้ช่วยผู้หญิงฮะผู้ผู้หญิงมันไม่ใช่พวกมันนะฮะอ้าวเราไม่เก็บอีกเนี่ยตายแล้วคิดว่าเก็บไปแล้ว เออ <laughs> เราต้องไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ฝั่งสีเหลืองตรงนู้นนะฮะ โอ้โหรถมันก็มีนี่ว่า เราค้าไปนี่ได้นี่นะมาจัดไป อ้าวมันอ๋อมันค้าไปแล้วมันค้าไปแล้ว นี่นี่นี่ มามาเดโก้เดี๋ยวพี่พาไปแว้น อู้พ่นไฟด้วยฮะ ไหนลองไอ้นี่ดิ อ๋อนี่ burn burn ได้ด้วยฮะ burn ได้ด้วยเจ๋งเจ๋ง <laughs> ไม่ธรรมดาเกมนี้ ไปเลย let's go เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโทษ นี่มันลำโพงชาวล็อกที่ชั้นเลยเนี่ย เรียกซอมบี้ชั้นดีเลย อ้าวกูจะไปรอดไหมวันเนี้ย ดูแผนที่ฮะไกลไหม โอ้โหไกลเนี่ยมันต้องข้ามมาเมืองนี้เลยอะไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมเนี่ยใกล้กับภารกิจลองเลยเห็นไหมเราทำได้อยู่แล้วใช่ไหม อืมเราต้องผ่านทางนี้ เดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยวเราจะ ตรงไปแล้วก็หักมุมมาทางซ้ายนะเพื่อเข้าถนนใหญ่ ไปฮะ โอ้ยกูเหมือนจะไปไม่ได้แล้วเฮ้ย เจอทางคนรวยเข้าไปหน่อยเงิบเลย เอ่อ ไม่เป็นไรเอาลงเรือก็ได้ไปไม่เป็นไรเดียโก้ เราขี้เกียจดูแผนที่เรายิ่งดูเรายิ่งงง คือผมเป็นคนที่ประเภทเสียอย่างหนึ่งคือเวลาดูแผนที่มันโง่ๆไงไม่รู้อะเออผมเลยไม่ดูแม่งซะเลยจบนะ <laughs> อ่ะเรางั้นเราไปมอไซค์แว้นธรรมดาของเราดีกว่าเราไปขับบิ๊กไบค์สไตล์ชัยยาสไตล์ Feeling Rock สิเออไปพูดชื่องั้นไม่ได้ไม่ได้นะแต่ไม่หล่อ มาบิ๊กไบค์บิ๊กไบค์มา มึงขับของมึงเองได้คันนึงได้ไหมจะได้หล่อๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเสื้อผ้าอะไรเปลี่ยนหรือเปล่าแหมเราจะออกงานทั้งทีเราต้องทำตัวให้หล่อๆหน่อย มีเสื้อหล่อๆให้เปลี่ยนไหมจ๊ะ ไม่มีเลยวะ โอ้เซ็ง ไม่มีเสื้อให้เปลี่ยนเลยฮะ นี่คงจะเป็นรถที่หรูที่สุดนะถึงมาตั้งโชว์อย่างเงี้ย ไม่เอามันไม่แรงอ่ะมันมันไม่มันไม่เนี่ยมันรถพวก chopper มันจะอืดๆนะฮะ มีอะไรจะมาสู้บิ๊กไบค์อย่างงี้ได้ เฮ้ยบีบแตรเรียกแล้วเนี่ยเร็ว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 ปิ๊ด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 บีบด่าพ่อมันเลยเร็ว โอเคเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราจะต้องออกไป อ่ะตามเส้นทาง ไปฮะเส้นทางลูกผู้ชาย ฮ่า โอ้ ว้าวว้าวนี่ไอตัวแตกฮะ ชนแม่งเลย ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้ ไปไหนได้วะ ทางนู้นเราค่อยเลี้ยวขวา โอเคตามนั้นฮะ อืมรถแรงอยู่ฮะบิ๊กไบค์ยกหน้าไงวะยกหน้าไม่เป็น เอ้ยเลี้ยวขวานี้ได้ใช่ไหม อู้อู้มีชนนิดหน่อยฮะ ไปแล้วฮะเฮ้ยถูกปะวะ อ่าถูกฮะ เราจะเหินข้ามเลยฮะคนไทยบินได้วิวสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นว้าวไอ้ไปเลยไอ้สัตว์โอ้ <laughs> อุ้ยกิ่งกันเป็นหมาเลยสัตว์ <laughs> เดียโก้ขอโทษขับผิดไปหน่อย โอ้ยไอตัวนี้โหดด้วยตัวนี้โหดด้วย เฮ้ยไกลๆฮะไกลๆ โอเค ขอโทษเดียโก้ไปเราเราเริ่มต้นใหม่กันได้ นายยังไว้ใจเราอยู่ใช่ไหมเดียโก้ <laughs> ขอโทษรถแรง ไปสิเพื่อนแหมทำเป็นไม่ไว้ใจกูไปได้ เออมึงนี่ไม่เชื่อใจเพื่อนเลยเนี่ยไอ้ห่านี่ <laughs> เพื่อนทำตัวน่าเชื่อใจเหลือเกิน ไปเว้ย ไม่ต้องกลัวข้าเป็นคนขับซะอย่าง ขับที่ไหนชิบหายที่นั่นไปฮะ ควันขึ้นแล้วเราจะระเบิดแล้วฮะเร็วๆนี้ ฝากติดตามผลงานการระเบิดกันด้วย <laughs> เฮ้ยอืดเลยอ่ะอืดเลยอ่ะถอยหน่อย ถอยหน่อยเออถอยห่างถอยห่าง อย่าผวนไม่ดี <laughs> เอาละฮะ ไป อืมเดี๋ยวเราต้องลงปีกซ้ายใช่ไหมตามหลักแล้ว ปุ๊บเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเราอาจจะรู้เรื่องนะ อ่าเดี๋ยวลงฝั่งซ้ายนะแต่ชิดขวาไว้ก่อน ชิดขวาเพื่อมีสะพานลงฝั่งซ้ายนะ ไปฮะเออพาไปให้หมด <laughs> โอ้ดีโก้มึงชิลเหลือเกินเท่มากฮะ เสียดายไม่มีหมวกกันน็อกที่มีหมวกกันน็อกนี่เป็น Sleeping Dog หรือว่า Watch Dog ไปเลยนะเนี่ยไอ้ Sleeping Dog สิเฮ้ยเอาชิบหายละเราจะเป็นคนไทยบินได้ฮะ ปล่อยไปทางคนคุกเลยฮะ อุ้ยอู้โดด <laughs> ชิบหายแล้วมาแตกตรงนี้ด้วย โอ้ยเฮียแม่งเยอะชิบหายดิโก้ถอยแล้วโอ้ยถอยถอย ถอยไปถอยไปถอยไป เอาละฮะขอหาอาวุธเสริมก่อนเอาละกูมีนี่ละ มีของกินไหม โอเค เออเออเออใช้หมดหมดไป เดโก้อยู่ไหนอะ เดโก้มาเร็วๆเดโก้มาเร็วๆโอ้ย เว้ยเอ้ย พวกมึงนี่มานี่ยิงสักทีปล่อยชุดใหญ่จัดไปตามนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะฝั่งนู้นฝั่งนู้นชิบหายละเดโก้สงสัยกูต้องเคลียร์ท้ายมึงแล้วล่ะ ไหนวะของใหญ่กูเอาระเบิดบอม อุ้ยอุ้ยถอยหน่อย ถอยห่างถอยห่างเฮ้ยถอยไป วิ่งไปฮะห้าร้อยกว่าเมตรไม่ไกลเลย ไม่ไกลเลยไปวิ่งผ่านนี้เราเลาะได้เราเลาะเดโก้ เราต้องหนีมันเพื่อน ให้ตายเธอจอน ไปแล้วฮะ อุ้ยหมดละ ชิบหายละ กูวิ่งไม่ดูเพื่อนเลยเฮ้ยเดียโก้เร็วๆทำไมมึงวิ่งช้ากว่ากูอีกอะเอ้ยถอย เฮ้ยถอยไป ถอยไป เฮ้ยต้องใช้เทพทอเทพทอมีไหมเนี่ยมีเทพเจ้าทอนะทอทีละนิด นี่เออเรียบร้อยหายไปครึ่งตัว หายไปครึ่งตัวถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไปเฮ้ยเฮ้ยถอยไปสิวะ ถอยไปถอยไปถอยไป อุ้ยเวลขึ้นเลยเว้ยยัดตบเฮ้ย อู้กูเดินโดน damage จากมันฮะ เฮ้ยรีบไปเถอะวะ ท่าทางจะไม่ไหวแล้วเนี่ย มันเยอะเกินไปเปล่า รถลารถลาก็ไม่มี ถอยหน่อยสิ ถอยมาหน่อยเออยิงโอ้โหสาดเลยเฮ้ยท่านี้ ใช้ได้นะถอยไป ถอยไป รู้จักว่าถอยไปไหมรู้จักว่าถอยห่างไหม ถอยห่างอ่ะ ถอยห่างอ่ะเฮ้ยถอยเว้ย ถอยสิวะ เฮ้ยถอยไปอ้าวกูเปลี่ยนปืนตอนไหนเนี่ย อ้าวปืนปืนเดิมนี่หว่าเฮ้ยเดียโก้ว่าไงวะเนี่ย เอออุ้ยโทษโทษโทษ <laughs> โดนเดียโก้อีกละ โอ้ย very sorry ขอโทษเลยแหมไม่ได้เพื่อนกันต้องขอโทษแหมโดนตัวเดียวไม่คุ้มเลยนะแดกกล้วยก่อนกล้วยเน่าอีกอ้วกไหม ไม่อ้วกเว้ย โอ้ย อุ้ยไปแล้ว
They say what you don't know can't hurt you.
เออ
But I don't know, man. I'd give anything to know where this freaky tattoo came from sometimes.
โอ้ยตอน ทหารมันเป็นซอมบี้หมดเลยเว้ย อะไรอะไรอะไรให้อะไรที่ตอนมีชีวิตนะกวนตีนแข็งแกร่งดีนักที่ตอนเนี้ยเฮ้ยพลังแข็งแกร่งมึงไปไหนหมดเออ อะไรอะไรเพื่อนกูเฮ้ยมึงอะไรกับเพื่อนกู เร็ววิ่งมาเดโก้เร็ว อีกแค่ไม่กี่ร้อยเมตร โอ้ต้องสองร้อยเมตรเนี่ยเย็ดเข้อีกไกลเลย ไปไปถอยไปเฮ้ยถอยไป หลีกทางให้คนหล่อ เออถอยไปสิหมดละ หมดกัน ถอยหน่อยขออือหือดึงขึ้นฮะ กดหัวลงนี่ เอาไงดีวะเอ้ย เวนเฮ้ย เอาละขอระเบิดถังแล้วกัน มันไม่มีทางเลือก โทษ โอ้ย ถอยกูหน่อยสิ เอาไหนไปไหนมานี่ให้กูดึงกัดแทกเล่นๆสักหน่อยสิ ไปแดกไปเอาหมวกไปยังยังยัง มันโหดจังวะเฮ้ย นี่เนี่ยโอ้โหยิงตัวใหญ่ครั้งแรกตูม <laughs> อุ้ยอุ้ยโดน damage อุ้ยเฮียเลือดเลือดจะไม่ไหวแล้วฮะท่านผู้ชม เวรแล้วฮะ เก็บก่อนเลยหาเรื่องกินก่อนนะ ยังยัง ยัง ยังไม่หยุดอีก ของกินอยู่ไหน หูเลือดกระเด็นใส่หลังกูเลยอุ้ยถ้วยทอง เก็บสิ อ๋อไม่เก็บอ่ะ ชิบหายฮะเก็บไม่ได้ เราจะขึ้นมาก่อนอ่าจะเก็บได้ไหมชิบหายพิธีรีตองเยอะเหลือเกิน นี่ไม่ใช่ของกินฮะไปนู่นเฮ้ยกูเจอรถแล้วเว้ยถอยหน่อย ไปละกูเจอรถละ บึ้ยทหาร นี่ เกะกะจริงเลย ก่อนนะเผื่อมันมีอาหารนะ นั่นไงพูดแล้วมีจริงด้วยนี่ก็มี ไปเดียโก้ก่อนนะเดียโก้ตาย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือตอนนี้กูต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อน เคลียร์พื้นที่อาหารเราก่อนนะ เอาฮะมา ขออาหารก่อน อ่าให้เดียโก้ได้ไหม อ่าที่หายแล้วเราจะมีไหนให้เดียโก้ เออ ตอนนี้อาวุธเราหมดแล้วนะ เอาละฮะตอนนี้เราใช้รถละ ไปถอยไป จะขึ้นรถ เร็วๆเดียโก้รีบๆขึ้น โอ้พ่นไฟได้ด้วยฮะเอาละฮะกูจุดไฟละเอางานเนี้ยเอาเลยบั้งไฟเล่นให้เต็มที่ตุ้มตามตุ้มตาม <laughs> สนุกละมึงงานเนี้ย ไปฮะ โอ้เสียงพูตามตูดกันมันเลยมึง เอาละเว้ยเฮ้ยอุ้ยติดกามโทษ ต้องไปทางไหนเนี่ย อ๋อต้องเข้าไหนวะ กูเข้าไม่ถูกทางเหรอ ถูกนี่ว่ะอ๋อ แล้วเลี้ยวขวาฮะ นี่ เจอแล้วฮะ อ่ะ กลับมาบ้านก่อน อืม เอาผู้มาเล่นด้วย ไปไป รีบไป เฮ้ย เหนื่อยมากฮะ กว่าจะเดินมาถึง เก่งกันคอ ขดคอแข็ง อู้
Huh? Oh,
ฮะ
<laughs>
โอ้ชิต
it's you two. You scared me, Nick.
นายทั้งสองคนนี่ <laughs> นายนี่น่ากลัวจริงนะ
Nervous something bad's gonna get in here.
นิก อืม
Like something worse than that.
มีบางอย่างที่มันแย่มากเลยนะ
Whoa. Yeah. Nice paint job.
ใช่แล้ว ทำดีมาก
Thought he'd be dead by now, Nick.
สวย มันชมว่ารูปที่วาดสวยนะฮะ
But are you sure he's stable?
Yeah,
<laughs>
yeah, he's totally fine.
เฮ้ยเขาสบายดี มันดูเหมือนมันไม่ค่อยสบายยังไงไม่รู้ว่าไอ้เดียโก้เนี่ย อืม General Ham ไอแฮมล็อกนี่ตัวเลวเลยนะฮะ อืม อืม อืม
Lord, what is this world coming to? Honey,
คำพูดนี้หมายความว่า ไง
I gotta figure out where we can find the parts she needs.
ที่รัก เอ่อ
Give me a few hours.
ให้เวลาท่านสักหน่อย อะไรเนี่ย เฮ้ย อุ้ย what the นี่เปล่าในห้องนี้เปล่า อ่า ใช่จริง โอ้โห นี่มัน sex shop นี่ว่ะเย็ดแค่ใช่ป่าวะ เออ ถอยไป เฮ้ย ดาบนี้ไม่คมเลยนะ โคตรดาบเลยฟันฟันไม่แรงก็ต้องดาบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ชุดอะไรอ่ะ โอ้ กางเกงด้วยเย็ดแค่เป็นตัวอะไรเนี่ย กูไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้ กูล็อกเฮ้ย ถอย เฮ้ย มีดิวโดมากมายฮะ ไม่รู้ฮะ ไป เราสู้ชุดนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้า เราต้องแต่งตัว <coughs> ให้เข้ากับสะ <laughs> กูเล่นอะไรกูเนี่ย แต่งตัวอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย เอ้า เยเคมึงยังมีเราเปิดเพลงอีก เอาดาบมา เออเนี่ย เปิดเพลงไปต่อยซอมบี้ไปฮะ มีความสุขเหลือเกิน ไปฮะ เข้าภารกิจสักทีสิ เออ ท่านผู้ชมรอนาน เฮ้ย มาละ ดูฮะ เราจะเจอกับตัวหาอะไรอีก ว้าว ผู้หญิงถูกจับ
What the?
วัดเวนเลย อะไรวะเนี่ย โห นี่ผู้ชาย มีฮะ
What are you doing in here? You alright?
นายทำอะไรที่ นี่เนี่ย ทุกคนโอเคใช่ไหม
Do you need some help?
นายต้องการฉันช่วยใช่ไหม
Oh shit.
โอเวนเลย
It's okay. I'm not gonna hurt you.
โอ้นายโอเคใช่ไหม อุ้ย เอ้า ล้มอีก เอาเข้าไป
Oh.
อะไรวะ โอ้โห มาแล้วฮะ
Just walked in the door and already presenting.
อื ม เพียงแค่นายเดินเปิดประตูมา เออ เหมือนมาติดกับดัก มันอะ
No reason to get too excited.
ไม่มีเหตุผลซะเลยนะ
Why don't you
อืม
go over there and lick that lollipop for me?
เล็ก ดูปากมันอะเป็นไรวะ
Hey man, I I'm
Hey man
not licking anything of yours.
Maybe a little pole dancing.
โอ้โหดูมันแต่งตัว เอ่อโอ้โหถ้าจะเป็นพวก บ้าแบบ
Sorry, dude.
ออกแนวโรคจิตเกี่ยวพวกเซ็กๆอะไรอย่างงี้นะ
Really not in the mood.
Oh, you will be.
อืม
That door does not open again until you start being a little bit more obedient.
อื ม
If you don't listen to me, then I'm going to be
<laughs> อีนี่กลัวน่าดูเลย เฮ้ย ถ้านายไม่ฟัง
one angry
ฉันโกรธแล้วนะเออมึงโกรธแล้วใช่ไหมอุ้ยสัตว์กระเจียวพ่นไฟยี่แค่ ปืนอะไรของมึงเนี่ย อุ้ยแม่งมีซอมบี้ด้วยเว้ยเฮ้ย
<sighs>
โอ้โคตรโรคจิตไอ้เหี้ย
Now, why don't you try taking some of my suggestions?
<laughs> ทำไมแน่ไม่พยายามที่จะจัดการพวกนี้ซะล่ะ
Maybe you'll find me
อืม
a little more
แหมเต้นสาวรูด้วย
cooperative.
อืม
I think you should just calm down, man.
<laughs> กระเจียวไฟ อืมกระเจียวไฟเดี๋ยวเจอแคนนอนบอมกู เดี๋ยวรู้สึก มา
I do as I say!
มึงมาเอาแค่ ดาบธรรมดามึงก็เอาให้อยู่เหอะเอาให้อยู่ธรรมดาเบาๆอุ้ยอุ้ยกูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว อุ้ยมาของน้ำของแข็งเหรอ อุ้ยอ่ะอุ้ยแม่งเล่นปล่อยของแข็งเว้ย ยิงแม่งสี่รออะไรสัตว์รอพ่อแต่ริบบิ้นเหรอเฮ้อเฮ้อเอาเฮ้ออะไรทำอะไรทำอะไรของมึง มาเอาโทษ มาแล้ว เฮ้ยอะไร เฮ้ยมันจะทำร้ายนี่ว่ะเฮ้ยอย่าให้มันฆ่ามันไอ้นี่ได้นะเออเมื่อเราภารกิจเราอาจจะโอเวอร์อุ้ยเอาละ มา อยากดวลก็จัดมา อยากดวลมากใช่ไหมเออเฮ้อ อุ้ยอุ้ยของกินขอของกินไหมมีของกินไหมแถวนี้เอาละกูเจอของกินละกูทิ้งค้อนเลยไอ้บ้า มึงมาไอ้กระเจียวพ่นไฟเฮ้ยไอ้โรคจิตกระเจียวพ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาละ ใช้แม่งให้หมดเลยสัตว์ปืนเนี้ยเฮ้ยอะไรอะไรมันโคตรทุเรศเลยยิงใส่ผู้หญิงมึงกล้ามากยิงใส่ lady เอานี่ไปแดกเฮ้ย โอ้โอ้ได้อย่างงี้ใช่ไหมจัดไปอุ้ยเตะผู้หญิงเหรอ กูรับไม่ได้มึงเตะผู้หญิงเอาไปสองดอกติดติดเรียบร้อย ยัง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 ไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิกเยอะๆเอาไปเยอะผู้หญิงโดนไปด้วยแต่คงไม่ตายหรอกเออเอาเลยยังไม่เลิกใช่ไหมมึงยังไม่เลิกใช่ไหมมึงยังไม่เลิกใช่ไหมเรียบร้อย <laughs> เดินอย่างหล่อๆเฮ้ย <laughs> เรียบร้อยไป <laughs> กระเจียวสั่นเลยสิมึง เจ็บไหม
Gave me blue balls, you tease.
อื ม <laughs> นายเดี๋ยวต้องเจอกระสุนกระเจียวมัน <laughs> อ้าว สัตว์ตายซะงั้น <laughs> อุ้ยเป็นแก๊สด้วย โคตรอุบาทไอ้เหี้ย ตายฮะ เออกระกระเจียวไฟก็ตายได้สุดแล้วกูแต่งตัวส้นตีนอะไรกูเนี่ย แหมรัดแน่นเปี้ยเฟี้ยเลยนะเนี่ย ให้เดี๋ยวลองไปใช้ดิเย็ดเข้อาวุธใหม่เว้ย ไหนลองดูฮะ อู้ เจ๋งว่ะ โอ้ยิงน้ำแข็งอะ โอ้โอ้ยยิงซอมบี้ก็แข่งได้ด้วยนะเราช่วยคนไงดีอะ ช่วยไงอ๋อกดได้ฮะโอ้ โอเคโอเคโอเค ช่วยเขาได้ช่วยเขาได้นะฮะ โอเคเรียบร้อยเยี่ยมแม่ไม่ต้องกลัวจ้ะอ่ะพูด หน่อยพูด
I'd be dead if it wasn't for you.
ไอ้นะ โอเคเกม save เลยฮะขอกินอ้าวไม่ใช่จะกินกูจะกิน อ่าขอกินหน่อยฮะน้ำส้ม ขวดใหญ่คุยกับคนนี้ด้วยฮะ
Thanks for saving my ass again.
พูดว่าอะไรฟังไม่รู้เรื่องฮะโอเค เย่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 เราจบภารกิจได้แล้วนะฮะแหมภารกิจนี้ เล่นอะไรกันก็ไม่รู้เจอกระเจียวกระเจียวไฟด้วยไหมภารกิจเสริมนี้ถ้าใครเล่นทุกคนจะรู้ว่าแม่งสนุกอยู่นะฮะเฮ้ยจะตามเราเหรอ ตัวจะตามเขาเหรอ เฮ้ยตัวไม่ต้องตอบแทนอะไรเขามากนะแค่มาเป็นเมียเขาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แค่เป็นคนดีก็พอแล้วเออนะเราต้องเป็นคนดี อ่า เราจะไม่เล่นมุกดีไม่ห่างเหินเลยจะหาว่าเราเลียนแบบพี่เบย์อีกไม่ดีไม่ดีนะคะ โอเคฮะสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวก็คงจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไอ้ซอมบี้มันยังไม่ตาย เราไม่ยอม ซอมบี้เหรอ เอานี่ไปแดกอยู่ในกรงเบื่อไหม เอานี่ไปแดกเลยแก้เบื่อฮะโอ้โม <laughs> ร่างสลายหายไปไหนซอมบี้ไม่เห็นเลย มีไหมซอมบี้กูจะเล่นแม่งให้หมดทีเดียว โอเคฮะเจอกันใหม่ part หน้านะ part นี้ขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมไปซื้อเกมร้านดีช็อปเยอะๆนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะลิงก์ใต้ล่างไปซื้อกันได้นะครับผู้สนับสนุนของเราแหมไม่ได้ขอบคุณนานเลยเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ part นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆมาแจ้